สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวให้ครูรู้จักหน่อยเร็ว
หนูชื่อเด็กหญิงปณิดาเสหาค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องเนยไหมค่ะ
เรียนอยู่ชั้นไหนครับ
อนุบาล3ค่ะ
โรงเรียน
อนุบาลบ้านรักเด็กค่ะ
อยู่จังหวัด
เชียงราย
โอเคอาจารย์ประจำชั้นชื่ออะไรลูก
คุณนิตยาตั้งศรีพิยาวุฒิ
โอเคนะพร้อมไหม
พร้อม
เดี๋ยววันนี้ครูจะให้บวกลบเลข2หลักนะครับโอเคมาเริ่มนะเตรียม
ค่ะ
เซตศูนย์
พร้อม1 2 3
โอเค52บวก47ลบ34เซต
65
ต่อไปนะครับ74บวก15ลบ72เซต
17
โอเคนะครับ36บวก13ลบ25บวก55ลบ59เซต
20
ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ48ลบ35บวก85ลบ42บวก23เซต
79
โอเคเพื่อนๆตบมือให้น้องยายใหม่หน่อยครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ